สวัสดีครับตอนคุณผู้ชมนะเข้าสู่รายการ
Dude Sweet รายการที่ผู้ชายดูแล้วจะต้องปี๊ดนี่
เข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์นะครับ วันนี้เรามี
ครับ
สาวคนหนึ่งที่แบบว่าชื่อเหมือนขนมที่กำลังฮิต
จริงเหรอ อ๋อ ชื่อโอโจ้เหรอหรือไง
ไม่ใช่ครับฮันนี่สีสารครับ
โอ้โห
ไม่ใช่ฮันนี่โทสฮันนี่โทส
โอ้มา แล้วอยากจะเซิร์งเลยทีเดียว
ฮันนี่โทสฮันนี่โทส
ฮันนี่โทนี่ต้องไปกินที่พารากอน
ก็
แต่วันนี้นะครับน้องฮันนี่ครับผมสาวหวานหวานแบบน้องน้ำผึ้งนี่เขาบอกว่ามาจากนิตยสาร FHM ครับ
หมูหวานเหมือนเลยนมปิ้นขนาดนั้น
เฮ้ยแหมเห็นแล้วเหรอ ยังไม่เห็นเลย
เขาบอกว่า มีตำแหน่ง1 ใน 10
อ๋อเหรอ อยากเจอน้องแล้วพี่เห็นแล้วแต่ผมยังไม่เห็นเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันกับคุณผู้ชมในช่วงแรกของรายการกับ Dream Go
ขอต้อนรับเดือนแห่งความรักด้วยสุดสาวสุดเซ็กซี่จากเวที FHM Girls Next Door 2015 ค่ะ งานเนี้ยขอเอาใจคุณหนุ่มๆ ให้ฟรินกันจนน้ำในสระกระจายไปเลยทีเดียวค่ะ และสาวสวยของเราในค่ำคืนนี้ต้องขอบอกเลยค่ะ ว่าแซ่บสุดๆ แซ่บแบบไม่ว่าจะมองเธอจากมุมไหน ใจก็ต้องละลายอย่างแน่นอน แล้ววันเนี้ยเธอก็จะมาพูดคุยเรื่องแซ่บเสี่ยวซ่อนจนหนุ่มๆลืมไม่ลงกันแน่นอนทีเดียวเลยล่ะค่ะ ว่าแล้วว่าแล้วไปเมาท์มอยกับเธอกันเลยดีกว่า กับน้องฮันนี่ 10 คนสุดท้าย FHM Girls Next Door 2015 ค่ะ
เอาละครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วง Dream Girl กับสาวในฝันของเราน้องฮันนี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับฮันนี่โอ้โห น้ำผึ้งผิวสีน้ำผึ้งเลยนะครับผม
ชื่อฮันนี่มันมาจากอะไรคะ
มาจากที่รัก
ที่
อ๋อคำว่าที่รักเหรอ
ที่รัก
อ๋อฮันนี
เออ
อ๋อ่พี่ก็นึกว่าน้ำผึ้ง
ฉันก็คิดว่าน้ำผึ้งมาตลอดเลยนะ
ใช่แบบว่าเวลาแบบใครเรียกก็ฮันนี่ฮันนี่ก็เหมือนเรียกที่รักที่รัก
อ๋อ
อ๋อเหรอ
แนะนำตัวเองหน่อยครับมานี้
ค่ะสวัสดีค่ะฮันนี่ FHM 2015 นะคะนางสาวกมลพลักษ์ไทยค่ะ
ครับผมนะฮะโอ้
อ๋อเหรอเป็นสาว FHM
ใช
10 คน่ใช่ไหม
10 คน
เหรอโอ้โห
นมใหญ่มาก
ใครเป็นคนชักให้เราเข้า
ชักนำชักนำ
ชักนำให้เราเข้าประกวด
อ๋อแบบเพื่อนๆก็แบบชวนไปแบบว่าเอ้ยลองไปดูกล้าเปล่าเขาคิดว่าเราเป็นคนขี้อายไม่กล้าอะไรอย่างนี้
ไปสมัครเนี่ยมันต้องทำอะไรบ้าง
ไปถึงใช่ไหมก็ไม่ทำอะไรค่ะสัมภาษณ์เดินให้
เออ
เออเออ
เขาดู
เดินแบบเดินแบบ
เดินแบบให้ดูสัมภาษณ์แล้วก็ถามว่าคิดยังไงถึงแบบมาประกวดเพราะอะไรแฟนไม่ว่าหรออะไรอย่างเงี้ย
เออเออ เออคิดไงคิดไง
เออ
ตอนนั้นที่ไม่คิดอะไรเลยค่ะไปเลย
แฟนไม่ว่าเหรอใช่
ไม่มีแฟนก็เลย
อ๋
อ๋อแ
ไม่มีใครว่า
อ
ล้วตอนสัมภาษณ์นี่เขาต้องให้เราใส่บิกินี่ไหม
ไม่รอบแรกยังสดใสอยู่
สยืดสยืด
เหรอ
ท็อปใส่ก็ใส่เดทปกติ
เห
เออเออ
เวลา
รอ
เออ
เข้ารอบแบบ50คนแล้วถึงจะเป็น top บิกินี่
อ๋อ top บิกินี่นี่คือ50คนแล้วถ้าหมดอ่ะ
หมดเลยใส่รอบบิกินี่นี่รู้สึกว่าใส่เป็นแบบว่า10คนสุดท้าย20คนแล้วนะคือแบบแรกๆเขายังแบบทนุถนอมเราแบบว่าไม่
อ๋อ
เออ
โป๊เปลือยอะไรอย่างนี้
อ๋อหลังๆพอได้ตำแหน่งเริ่มไม่ทะนุถนอมแล้ว
เอาไม่แล้วก็เต็มที่เลย
ปูยีปูยำปูยีปูยำ
ครับผมเออ
เข้าใจละ
แล้วหลังจากได้ตำแหน่งมาชีวิตเปลี่ยนไปไหม
ก็เปลี่ยนด้านไหนดี
เอาด้านผู้ชายก่อนเลยผู้ชายเข้ามาเยอะไหม
เออ
ผู้ชายเข้ามาเยอะเขาก็หวังอยู่เรื่องเดียวไง
เออเออเออแล้วเราหวังเรื่องอะไรบ้าง
เหรอ
แล้วก็หวังเรื่องเดียวเฮ้ย
เออ
ไม่
<laughs>
เรื่อง
ใช่
ระหว่างเรื่องอะไรบ้างระหว่างเรื่องอะไรบ้าง
สาวๆเขาหวังเรื่องอะไรบ้าง
เออ
สาวๆหรอไม่รู้แต่สำหรับฮันฮันก็หวังแค่แบบมีใครสักคนแบบอยู่ข้างๆก็พอแล้วอย่างเงี้
อื
นี่
ย
ม
ไงก็อยู่ข้างนี่ไงอยู่ข้างหน้าข้างหลังข้างขาข้าง อกเลย
สเปคผู้ชายเป็นไงครับที่อยากให้อยู่ข้าง
ไม่มีสเปคผู้ชายเลยค่ะขอให้เป็นผู้ชายแท้ก็พอ
ๆเหรอ อะไรก็ได้เหรอ
เอาเหรอ
ก็เลือกบ้างแต่แบบไม่ถึงอะไรก็ได้ขนาดนั้นคือแบบ
ต้องรวยไหมต้องรวยไหม
ไม่จำเป็นดูดีก็พอ
ไม่ต้องมีตังค์เหรอ
เหรอ
เลี้ยงตัวเองได้
แล้วเลี้ยงเขาด้วยได้ไหมล่ะ
ก็จะเลี้ยงด้วยเหมือนกัน
เอาเหรออ๋อเป็นสายซองผู้ชายเหรอ
ล้อเล่น โอ้ยล้อเล่น
เคยไหมเคยไหม
เคยไหมเออเคยเลี้ยงผู้ชายไหม
เคยเลี้ยงผู้ชายไหม
ไม่เคยอะเคยแต่แบบหารข้าวอะไรอย่างเงี้ยหารค่าข้าวอย่างเงี้ย
รู้สึกยังไงรู้สึกยัง
ได้ไหมล่ะ
รู้สึกเฟลอะ
ไง
อ้าว
เวลาไปกินแล้วต้องหารสองเนี่ยเหรอ
เออรู้สึกแบบไม่แมนเลยอะ
มื้อนั้นกี่บาทมื้อนั้นกี่บาท
แบบ1,200คนแล้วแบบ 600อย่างเงี้ย
600
อ๋อ
โอ้ย
ก็เขายังไม่มีตังค์อ่ะแล้วคนนั้นไปหามาจากไหนอ่ะ
คนนั้นก็แบบ
เพื่อนนักศึกษา
เป็น นักศึกษาเป็นนักศึกษาแบบว่าเออเป็นนักศึกษาด้วยแล้วก็เข้ากำลังเข้าวงการด้วยอะไรอย่างเงี้ยยังเด็กอยู่
เดี๋ยว ไปกินร้านอาหารประมาณหนึ่ง
ใช่
แล้วพอเช็คบิลเนี่ยมันเขาเริ่มเปิดประเด็นยังไงว่า
แบบ
ฮันนี่เอามา600
ไม่เขาแบบว่าหยิบกระเป๋าตังค์มาเอ้ยตังค์ไม่พออะไรอย่างเงี้ย
มันยังไง อ่าอ่า
เออเราก็แบบเอ้ยไม่พอเท่าไหร่ก็เอ้ยไม่พอครึ่งนึงเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็แบบหยิบให้ไปเลยพอหยิบไปปุ๊บเขาก็แบบหลังจากนั้นเขาก็ไม่ทวงเราอีกก็เราก็รู้แก่ใจแล้วว่า
อ่าอ่าอ่า
มึงขอกูครึ่งนึง
อ๋อ
อ๋อแล้วก็ไม่คืนด้วย
ไม่
แล้วทุกวันนี้ยังคุยอยู่ไหม
ไม่คุยค่ะไม่คุยใช่
เหรอแล้วตอนนี้ ตอนนั้นเขากำลังเข้าวงการตอนนี้เข้าวงการเต็มตัวหรือยังอ่ะ
ออกจากวงการไปแล้ว
ออกไปแล้ว
อ๋อตอนนี้ไปอยู่อีกวงการหนึ่งวงการพระเครื่องนั่งส่องพระอยู่
ยัง
อ๋อเหรอ
อ่ะถามต่อถามต่อสเปคผู้ชายไม่มี
ใช่ไม่มีใครเป็นผู้ชาย
ไม่ต้องรวยก็ได้
ใช
ขาวได้ไหมขาวต้องขาวไหม
่ ไม่จำเป็นแต่ว่าไม่ดำไม่ดำมากไม่ดำกว่าเราก็พอ
อ๋อเพราะเราค่อนข้างดำอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อ ไม่
ไม่ใช
ไม่ถ้าดำกว่าเรานี่ก็คงต้องแบบว่าใส่เสื้อยืดสีดำเลยล่ะ
่ โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
เฮ้ยนางแบบเขาชอบแทนแทนนี่ยังแทนไม่พอเลยเนี่ยต้องไปอาบแดด
เหรอนี่วันนี้อยู่ตรงเนี้ยรับรองแทนแน่
นะ ครับผมแต่นะ
แทนที่จะขาวอะดำแทน
ดำแดง <laughs> เออ
เออ แล้วเวลาที่เราเข้ามาในสู่วงการเซ็กซี่อย่างเงี้ยเออ
อืม
ผู้ชายที่เราอยากจะ คบเป็นแฟนจำเป็นที่ต้องเป็นนายแบบเหมือนเราไหม
ไม่จำเป็น
ไม่เป็นอ่ะ
ใช่
อาชีพอะไรอาชีพอะไรที่เราอยากได้
เป็นคน ไม่ fix นะอะไรก็ได้แบบว่าเออจริงๆไม่เคยแบบไม่เคย
เหรอ
fix เลยอะไร
เงินเดือนดีกว่าที่เขาควรจะต้องมีเลี้ยงดูตัวเองไม่มาเบียดเบียนเรา
มากกว่าเรา
เท่าไหร่
มากกว่าเรา
เอากี่หลักก่อน
ตอนนี้พี่ไม่รู้ว่าเราอ่ะได้เท่าไหร่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะทายเป็นเงินเดือนผู้ชายกัน 15,000ได้ไหมครบเรา
บ้าเหรอ
ไม่ได้เหรอ
15,000หนูก็เลี้ยงเขาอะดิ
20,000อ่ะ20,000
20,000เหรอ20,000กินข้าวแบบนานๆเจอกันอะไรอย่างนี้เหรอ
ไม่เป็นแฟนเนี่ยเป็นแฟนเนี่ย
เป็นแฟนเนี่ย
จริงๆเอาเรื่องเงินมันก็ไม่เกี่ยวนะแต่ว่าไม่มาเบียดเบียนเราก็พอจริงป่ะ
ก็ 20,000น่ะได้ไหม
ได้ไหมเป็นแฟนหนูอ่ะ
เป็นแฟนแต่งงานมีลูกเลยอ่ะ
ไม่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 
ไม่เอาเหรอ
20,000ไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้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 
100,000
อันไหนบอกไม่คิดเรื่องเงินคืนไม่ได้
ไม่ คือแบบแต่งงานมีลูกคือหนูดิหนูเลี้ยงดิ
เอา 100,000ไงฮะก็คบกันมันก็ต้องเขา
อ๋อ
เป็นแฟนเป็นแฟน100,000พอได้ได้ได้100,000
ต้องคิดนะ 100,000กำลังดี
ใช่เพราะว่าไม่เบียดเบียนเรา
โอ้โหใคร ต้องไปทำอาชีพอะไรถึงจะได้เงิน100,000
บาร์โฮสค่ะ
ครับ
ได้ไหมได้ไหม
ได้ไหมผู้ชายบาร์โฮสมาจีบได้ไหมล่ะ
เคยมีหรอกแต่มันก็คุยได้แต่ว่ามันก็ไม่
ก็ไอตัวที่จะเข้าวงการนั่นแหละแล้วตอนนี้ออกไปอยู่วงการบาร์โฮสนั่นแหละ
อ้าวเวน
นั่นแหละ
รู้ได้ไงไม่ใช
น่าจะเป็นแบบนั้นผู้มีประสบการณ์สูง
่
แล้วไง
แฟนเป็นบาร์โฮสได้ไหม
ได้ไหม แต่มันเลิกมาแล้วนี่ไง
แฟนบาร์โฮสได้ไหม ยังคนนั้นไม่ได้เป็นบาร์โฮส
อ๋อเหรอ
ได้ไหมหรอก็ไม่รู้ว่าต้องดูกันต่อไปอ่ะต้องดูตอนที่เขามาจีบว่าเขาเป็นยังไงกับเรา
เขาไม่เขามีอาชีพบาร์โฮสอ่ะ
เขาก็ดีดิ
ชอบคนจริงใจชอบคนแบบไม่โกหกตรงๆรับได้
เขาเดินมาปุ๊บขอจีบฮันนี่ พี่ชอบเรามากมาจีบเราแต่พี่ทำงานบาร์โฮส
เออเออเออ
ฮันนี่รับได้ไหม
ก็เปิดโอกาสให้คุยนะแต่ก็ต้องดูก่อนว่าเขาเป็นยังไงกับผู้หญิงคนที่ดูแลเขาอะไรยังไงหรือเปล่าอย่างเงี้ย
โอ้เขามีอยู่ 5-6 คนนะ
ก็เป็นอา
ว่าอย่างนั้นก็ไม่เอาอ่ะสู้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 ป้าแก่ๆไม่ได้อ่ะ
ดูแลเขา 5-6 คนอยู่แล้ว
ซิมแก่ๆนะ
โอ
ไม่แต่ว่าเราสู้ไม่ได้แต่เราสู้เรื่องความสวยได้ไงเนี่ยเดี๋ยวเราทำอีก5
้
ปีเราก็เลิกแล้ว
อ่ะแล้วระหว่างแบบให้เลือกระหว่างบาร์โฮสกับผู้ชายที่มีแฟนแล้ว
โหย ใช่มีแฟนแล้ว
เอาผู้ชายมีแฟนแล้วดีกว่า
ใช่
แล้วมีเมียแล้วอ่ะ
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
ผู้ชายพ่อไม้ลูกติดพ่อไม้ลูกติด
<laughs>
อายุเท่าไหร่ทำไมลูกติดเนี่ย
40
ยังได้อยู่ไหวอยู่ไหวอยู่
หมายถึงผู้ชาย40หนูก็ยังโอเค
ได้อยู่ได้อยู่
อ๋
แ
ถ้า
อ
ล้วผู้ชายอายุเท่าไหร่ถึงไม่โอเค50ได้ไหมแก่ไปไหม
แก่มากๆอ่ะไม่โอเคแล้วก็เด็กอ่ะไม่โอเคไม่ชอบเด็กชอบรุ่นเดียวกันชอบรุ่นโตกว่า
ขนาดของผู้ชายมีผลกับชีวิตรักไหม
เฮ้ย
เออ
ขนาดกระปูมันอะกระปู
กระปูอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
กระปูมันอะ
เออ
ขนาดมันไม่มีผลหรอกมีผลแค่ลีลา
เอาเหรอ
โอ
หรอ
เอาเปิดมาเล็กแค่นี้เลย
้ พักนะมีแล้วแค่เนี้ยไม่
เคยเจอไหม
แต่ลีลาเด็ดมากเลยนะได้ทุกท่าเลยนะเฮลิคอปเตอร์ว้า
เคย
แทงลมแทงลมแทงลม
ว
เพราะมันเมากไง
เออ
เออได้ไหม
ไม่ไหวเล็กไป
อาทิตย์หนึ่งอ่ะถ้ามีแฟนคิดว่าต้องทำการบ้านสักกี่ครั้ง
เอ้ยเอาความจริงนะปกติเป็นคนที่แบบเหมือนเป็นคนเซ็กเสื่อมนิดๆเลยนะแฟนเก่าแบบที่เลิกกันเพราะไม่มีอะไรด้วยอย่างงี้
อ๋อเหรอเหรอ
เอาทำไมอ่ะ
ไม่รู้อาจจะเจอคนยังไม่โดนใช่
หมายถึงเราเหรอ
อาจจะเป็นเพราะว่าเพิ่งมาคบผู้ชายแล้วมันยังไม่ใช่หรือเปล่าไม่รู้
เดือนละครั้งได้ไหมโอเค
ตอนนั้นเหรอ
ไม่เอาอนาคต
น้อยไปปะ
เอาเหรอเหรอเหรอ
เอาแบบเดือนละ4 ครั้งทีละครั้งอะไรอย่างเงี้ย
อาทิตย์ละครั้งอ๋อนานๆจะเจอแบบนี้ทีหนึ่ง
เหรอ ครับผม
ที่ผ่านมานี่จะเอาทุกวันเลยนะ คนเราต้องทำมาหากิน
เออ
เออเดี๋ยวเหนื่อยเดี๋ยวแฟนเรา
แล้วเดือนละครั้งได้ไหมไหวไหม
ถ้ามีมันก็ต้องสงสัยป้าแฟนเราไปเอาอะไรกับใครมาในเดือนละ
ไม่บอกชอบเดือนละครั้งทนุถนอมของเรา
ไม่มีหรอก เออ
รักเราไงเลยอยากทนุถนอม
ทำบ่อยๆเดี๋ยวมันเบิร์นออกมาไง
เอ อ
เดือนละครั้งก็ยังดี
เดี๋ยวมันก็ปิ้นออกมา
เออ อันนี้มันทุเรียนหรือเปล่าครับผม
เออปิ้ง
แบวมา
นี่ทำแล้วเป็นหอยนางรมเลย
เออ
นะครับถ้ามีหอมซอยหน่อยได้เลยนะเนี่ย
กินเลย
นะเดือนละครั้งโอเคฮะ
ก็ได้อยู่นะถ้าเป็นแฟนเราจริงๆนะ
เคยมีเซ็ก outdoor ไหม
เหรอ เอาดอ
outdoor เหรอ
นอกสถานที่อ่ะ
ออกสถานที่
ใช่
มี
ในรถ
ในรถแต่เราเคยปกติ
ปกติโอ้
เออ
แล้วปกติ
โห บอกเลยว่าปกติ
ใช่
ที่ไหนจอดที่ไหนปกติที่สุด
จอดที่ข้างล่างคอนโด
คอนโดไหน
ข้างล่างคอนโดเมื่อก่อนเขาอยู่คอนโดกับแฟนที่เป็นทอมใช่ไหมเวลาจะเลิกกันอย่างเงี้ยเขาไปเคลียร์กันในรถเลิกไม่เลิกเลิกไม่เลิกก็มีอะไรกันก็ไม่เลิกอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ๋อคอนโด
กับทอม
ใช่กับทอม
อ่ะ
คอนโด
มีอะไรกับทอม
อยู่แถวนั้น
สมัยก่อนคบทอมไงเพิ่งมาเปลี่ยนมาคบผู้ชาย
แล้วยังไงอ่ะมีอะไรกับทอมทำไง
นี่ไงคะนี่ไงเนี่ยนะคะเนี่ย
ไง
ยังไง
หนึ่งสองสามแล้วแต่เลือกเลยค่ะจะเอาแค่ไหน
อ๋
แล้วปก
ค่ะ
อ
ติขนาดไหนอ่ะ1 2 3 4เนี่ย
แล้วแต่แฟนเราจะเอาเข้าไปเอ้ยเต็มที่ก็แค่สองสามนิ้วสองนิ้วแค่นั้นเองเขาอยากเข้าไป
อ๋อ
โอ้โอ้โอ
อะไรอย่างเงี้ย
เคย้ดูหนังอยู่เรื่องหนึ่ง
ส่วนใหญ่ก็จะลงรินนะคะ
เสียงนี้เลยอ่ะ
เออ
นี่ดิ อะไรอ่ะ
<laughs> ว่ายน้ำ
อ๋อ
เคยดูหนังอยู่เรื่องหนึ่งคบกับทอมเนี่ยแหละ ผู้หญิงก็ร้องอย่างไรตัวเองแหวนขูด แหวนนาฬิกา
<laughs> เออเข้าไปทั้งข้อแล้วเต็มข้อเนี่ยคำว่าเต็มข้อ
เออ
มิดเลย
ผิดข้อผิดข้อ
แล้ว ในรถนี่ จอดใต้คอนโด
ใช่หน้าคอนโด
มีที่อื่นอีกไหม
ที่อื่น
ที่อื่นน่ะที่ไม่ใช่ใต้คอนโดที่ไปจอด
ข้างทางด่วนก่อนขึ้นทางด่วนเงี้ยตกลงกันอะไรอย่างเงี้ย แบบจะเลิกไม่เลิกอะไรอย่างเงี้ย
ก่อนขึ้นทางด่วน
ใช่เหมือนแบบทางด่วนแถวแถวแบบมีนบุรีอะไกลๆหน่อยอะเออมันจะมืดๆอย่าง
อ๋อ
ไม่แล้วกับผู้ชายอ่ะมีไหมในรถมีไหม
เงี้ย ไม่มี
เอ้าทำไมอ่ะเพิ่งหันมาคบผู้ชายได้นานเท่าไหร่
ก็หันมาประมาณ2-3 ปีแล้วแหละแต่ว่ายังไม่มีไงไม่มีแบบผิดปกติอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ แล้วริมระเบียงเคยไหม
ยังเลยอะ
โอ้โหไปอย่างงี้ริมระเบียงอ่ะ ข้างห้องมาด่าเลย
<laughs> มีไหม มีไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี
ริมระเบียง ไม่มีเหรอไม่มีเหรอในสระว่ายน้ำ
เสียงดัง
สายน้ำเคย
เคยกับทอมหรือกับผู้ชาย
กระทอมกระทอมกระทอม อุ้ยกับผู้ชายยังไม่ค่อยมีอะไรแปลกๆเลยอ่ะ
เอาเหรอ
เหรออยาก
อืม
อยากลองไหมอยากลองไหม
แปลกไหมล่ะ
ก็อยากอยู่อยากอยู่อยากอยู่
เอาไปลงน้ำเลยลงน้ำ
ลงน้ำด้วย
ลงน้ำลงน้ำ
เออ
เออ
ก็นี้
เขาลงน้ำแล้วเขาจะหาย
ครับผม
หมายถึงเขาเตี้ยไง
เออไม่นี่เขายังยืดอยู่เลยเนี่ย
เออขึ้นมาอย่างเงี้ยเออ
เออก็เลย
ขึ้นหน่อย
ได้อยู่ได้อยู่นี่ขนาดยืนอยู่บนเก้าอี้แล้วนะครับคุณผู้ชม
ไม่ใช
ครับผม
่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช
เอ่
One night stand one night stand คิดยังไงกับ
อ
one night stand
อืม
คิดยังไง
ไม่ไง
แบบมันเป็นเรื่องปกติหรือว่าไม่ชอบ
ไปปกติไปแล้วแต่ตอนนี้นะ
เหรอ
เออ
บ่อยไหม
หนูไม่ one night stand ดิพูดถึงแบบเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
ไม่เอาเดี๋ยวหนูอ่ะ
เอาหนูดิคิดยัง
เอา
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไงไง
ไม่
เอา
one night stand คิดยังไงเหรอ
เออ
ถ้าเกิด ถ้าเราไม่ได้คิดอะไรลึกๆอะแบบก็ได้อยู่มั้ง
ผู้ชายแบบไหนที่หนูจะโอเค
แบบไหน
one night stand ด้วยได้
ใช่เลวๆเพย์บอยเพย์บอยอะ
เหรอ
อืม
ทำไมอ่ะ
เอาทำไมอ่ะ
ก็มึงเลวกูก็เลว
อ๋อเช้าเช้า
เฮ้ยเสียงหัวเราะมันได้ใจว่ะ
อ๋อเหรอเหรอ
เออ
อะไรเงี้ยแต่ว่าเราชอบผู้ชายเพย์บอยนะเราชอบแบบเป็นแฟนกัน
อ๋อ จะไม่ชอบผู้ชายเรียบร้อยที่แบบอะไรอย่างเงี้ย
ไม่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 
เหรอโหไม่บอกดีว่า มึงก็ไม่บอกพี่ ลงมาเลยมา
อย่างนี้เพย์บอยแบบนี้ได้ไหม
ฮะ
ไอ้นี่ไม่ได้ออกเพย์บอยไอ้นี่ออกสถุนไปหน่อย
ชอบผู้ชายแบบว่า
เออ
bad bad เพย์บอยชอบผู้ชาย
อ๋อ
เหรอ
เลวๆ
ได้ไหม
อันนี้มันสะทุน
อ๋ออันนี้ก็สถุนเหมือนกัน
ของมึงนะสถุน ของกูอะแบด
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เราพักกันแป๊บหนึ่งดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับรายการ Dude Sweet ครับ
เออ
คุณนันโตแล้วแค่นั้น
มันขยาย
ครับผม
เต็มที่ได้แค่นั้นแหละ
ฟึบมาครับผมครับผม
แค่เนี้ย
ใช่
สนับสนุนโดย ไซเดอร์เบย์